แม่อันเป่า <laughs> อยากแห้งแล้วมิวกี้ เค้กใช้ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสู่คนเด้อมื้อนี้ก็มาเฮือนพีเจ เฮ็ดลูกโป่งบ่พี่น้องวันเกิดพีเจครบรอบหนึ่งขวบยี่สิบเก้าพฤษภาเนาะ เป็นเกิดปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วยี่สิบเก้าพฤษภาข่อยไปหาหน่อไม้เลย เจ้าโทรออกไปบอกว่าแม่พี่เจเจ็บท้องลูกว่าแล่นมาแต่ป่าหน่อไม้หน้าผัดหน้าไทยหุดก้อนขี้ไทยพงกุ่นๆเพื่อที่ฮอดเทียงหอบอะงาบอะเงยฮุบกันเข้ามาตอนกลางเว้นเลยพี่น้อง วันนี้ก็ครบรอบหนึ่งปีเลยนี่ ก็สิกินหมูกระทะกันอยู่ละเล็กละน้อยเนาะ สองเตาเตานั่นแล้วก็เตานั่นพี่น้อง แต่ก่อนวันเกิดก็จักไปทางใดยังบ่ออกมามิวกี้ก็บ่ได้ใส่เกิบเอ้ยน้ำเปื้อนค่ะ มิวกี้มากินเค้กบอกมิวกี้มาแต่นากายเมื่อเฮือนเพราะว่าแนวเฮ็ดบักปุ้งค่ะ ไปไปไปสิมาอยู่คุ้มอยากมามาแต่เฮิงนั่นน่ะน้องแพรวมาก่อนนางไปใช้นะมาแม่ แล่นหอบเบิด เพิ่นฮู้จักได้เฮือนพี่เจ เจเจเอิ้นพี่เจเจเจ ลงไปต้มถ่าเนี่ยเฮ้ย
พี่เข้าไปยัง
ตอนน้ำมันน่ะไปแล้วบ่ตัวน่ะบ่
ให้ดีเด้อพี่น้อง
โอ้คักหยาคักคิง แมงวันลายยามนี่พี่น้องยามพุ่นเลยแมงวันลาย ฮะเด้น้ำมันหมูอยู่นี่นั่งมันเนาะ ไป นางน้อยไปฮอดพูนแล้วบ่นะ มาเด้อมาเด้อไปช่างเด้พระได้ชุกได้ใช้ฮะก็ลงหม้อยังบ่ฮ้อนซ้ำ น้ำซุปบ่อน กินอยู่นี่ก็สบายดีได้พี่น้องตอนแรงตอนแรงมันบ่แดดค่ะเว้นโคตรแดดเลยเด้นี่นะ เพื่อนเบาพร เพื่อนเบาพรพี่น้องฝนตกมานี่น้ำท่วมหมดแล้วบริเวณนี้ เพื่อนมันต่ำ ไหลผ่าไปพู
น้าผ่ามาเสร็จโต๊ะเลยนะเหรอ หมูโต๊ะเปียก
หัวตำไม้บ่นะฮะ ตำโต๊ะบ่
ได้หม้อได้แล้ว
หม้อน้ำกระทะโคมหัวน้ำห้อน
ลายจนมันยอดเพิ่มขึ้น
โอ้ลอยอ่ะอ่ะลิเฮ้ยมันล้น มึงได้ผู้พื้นเหรอ
จะทำให้ข้าวเตาไฟเบิด
เปียกมันเตาฟูเหี่ยแห้งเลยนะพ่อจะพาใส่ น้ำมันบกก่อนต้องใส่โอ้เปียกแตกรถเตานี่ บ่วงก็ตก โอ้
เอาจองมันเอาจองมานั่นนะ
จองก็บ่มี จองที่ตัวหนังพูดว่า
คือเอาถูยังไม่ได้ถูย่างซีนเอาซีนไปก่อน
โอ้ยมันย่อยครับเห็น แห้งเหี่ยงเลย เตาน้อยนะอันกระทะน้อยนะ
น้ำก็บ่หกพิลึกแท้
มันตื้นแบนตะแหละน้อยเดียวเนาะ น้ำย่อยถึกเตาเปียกผ่านเปียกลูกเตา พื้นเปียกเลยพวกบ่วงอันน่ะตกว่างเขาเสียไปล่างมั้ง ตั้งวงเลยทั้งหน้าวงหนึ่ง ทั้งนี้วงหนึ่งใช่แหละเจ้าของวันเกิดฮะ
ไปฆ่าลูกไปต้ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มิวกี้ระวังลูกคว้าด้วย
พี่เจนอนของหลักต้ม
เชื่อชง
ขอบใจเลยเด้อ แล้วความวันเกิดทั้งแม่ทั้งลูก
เตเชเตเชอะไรแม่กับวันเกิดบ่มือเดียวกันดิ หันเดือนดิ
ยังบ่ฮ้อน
เออ อาปากเตเช
ขึ้น
พริกแต่ว่าให้น้ำมันใหม่ค่ะเดี๋ยวน้ำมันสุก
มีแล้ว
โอ้ยอีหล่าอีหล่าบ่ได้ใส่เกิบซ้
อืม โอ้วะ
ำบ่เพิ่นอยากได้เสื้อนะพ่อชัยบ่รู้อยากได้หยังอะนะ
พี่เจ
พี่เจยิ้มหัวควัน เพิ่นอยากได้ว่ะ มันอยากลิ้น อีหล่าเฮ็ดหยังอะนะเบิ่ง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  อย่าอย่าอย่าอุ้ยมันเปียกเท่นี่ใส่เกิบให้ จะหน่อยยังเป่าเค้กกินเค้กพาพี่กี้ไปกินเค้กพี่น้องเวลากินแล้วมาได้พี่น้องแล้ว
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยพี่เจก่อน
พี่เจกินแต่บ่ายสองผู้
งานมันเกิดน้องเจ
ทั้งหนักก็วงหนึ่ง ทั้งหนักก็ยืนกินชุบลุมอยู่เบิ่งดู
ไปเบิ่งปะ บางคำก็ลงใส่บางคำม่วนในหัวใส่หมาเอ้ย
เป็นหัวใช่ไหมมันก็เลย
คนไปจ้างหัวใส่หมา
สบายดีพี่น้อง
เริ่มเลยพี่น้อง
เด้อเด้อ
เอาให้มันเอาให้มัน มันอยากได้สีแดง
ยันมันลวกอีนาง
ฮันเร่นาง ไปเอาตัวในหม้อหั่นเขาต้มมันเย็นค่ะ
เหลือง
ไปไหม ตัวมันเย็นเออ เออ มันอยากได้แต่อันเหลืองไปเบิ่งดูคนมีในเรื่อง ในหม้อเฮ็ดครัวค่ะ เขาต้มกินค่ะ ทั้งร่อนทั้งเพียงเลย
อุ้ยว่าอี
เรื่อง ไว้ซะ มันบุกินสีแดงมันกินแต่สีเหลืองสุก
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูในกระมังสีนะฮะสีเหลืองค่ะ มาแล้วบ่พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นคือไปเฮิงแท้ พ่อเพิ่นเฮิงอีหลี เฮ้ยเอาตัวเหลืองให้อีนางนี่ค่ะต้มให้เพิ่นแหน่
ไปรักสามบ่จัก
เอาแต่เหลืองๆเด้อให้อันแพะอากี้ค่ะ มัน
นี่นี่นี่ตัวต้มแล้ว
เออมันอยากกินแต่ตัวเหลือง
ตัวแดงหมดกินนะ
ตัวแดงมันบ่กิน <laughs> พ่อเพิ่นมาแต่ซื้อน้ำจิ้ม เจ้าน้ำจิ้มเหลืองนี่ถั่วดินมาบ่ ทางนี้กิน <laughs> เจ้าคือเอาแต่ตัวแดงเฮ้ยมันเผ็ดจะบ่เอาสองสี เอาตัวแดงมาอีกเลย มาเด้อมาเด้อ แม่แอ
มาเด้อมาเด้อ
กินเลยกินเลย
ตามพี่น้องหมดบ่าวพี่เจกันน้ำ <laughs> เฮ้อน้ำมิวกี้ ลิ้นพากันลิ้นกิ้งตุกน้ำลิ้นกำลังเริ่มมืดพี่น้องบาวด้าก็มาน้ำผู้ทางนากะพี่ทางนี้กะกำลังมืด เพิ่นมีความสุขได้บ่นี่แล่นลิ้นนะผู้บ่าวนะกะปกติเพิ่นอยู่ผู้เดียวเงียบเหงาแม่นบ่ คนหลายหรือก็ถึกสวาดสวาดอยู่ซัมปาร์ตี้สั่งพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวใหญ่เคยว่าอะไรหลายคนเบิ่งนะ สิเป่าเค้กสิจุดเทสเค้กเลยกินหมูกระทะก็อิ่ม อิ่มแล้วพี่น้องเลย โอ้ กำอึกกระถึกอยู่ เอ้ย ม่วนแล้วเนาะย่างไปย่างมาอยู่ตะลูดในรถเข็นนี่เห็นเด็กน้อยเห็นมิวกี้น้ำมิวกี้นะน้ำมิวกี้น้ำพลอยใส่ <laughs> เจ้าของวันเกิดนี่
อืม
ช็อกโกแลตเกลือนเด้
มา
มันคือคู
ของของเอนะของมิวกี้
เขาติดเจียเนาะนี่
อืม บัดเท่าในเรื่องก็เอา
เอาออกเนาะเพราะเพชรเอาออกแล้ว
อืม
คือกันเลย
งานเดี๋ยวเว้ย
<laughs> จะเอาไว้ใช้ก็อยากเป้าอยากเป้าเลยเค้ก
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
เอา
มาพี่ลูกพี่
เดี๋ยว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 
แฟนก็ซิวเรื่องของกินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่เมื่อกี้
<laughs>
ไอ้มาเป่าเค้กนะลูกเอ้ยมา โอ้ยมาเลย
เปล่าบ่
นะ
มิวกี้มาหันหน้ามาเลย
เป่า เป่าแล้วแม่
<laughs>
เป่าแล้วแม่เฮ้ย เอาเป่า
แม่หันเป่า
เป่าแล้วแม่
เป่าได้แม่มิวกี้พายสายเป่า
เป่า
<laughs> ที่คว้าเธอ หมูกระถากไออิ่ม เจ้ามิวกี้เจ้ามิวกี้ก็ตบมือน้ำ มืดแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้ว ตัวไหนของเฮา เต่าไหน เออ ชิแล้วแล้วเขาเดียว พอ มิวกี้มิวกี้จะงมเค้กให้ ตักกินกันแล้ว มันก็ได้ อยากแห้งแล้วมิวกี้ เค้กใช้เค้กได้ลูกว่าดูเค้ก เอา เอา ได้เวลากินเค้ก อยากได้อีกแล้ว โอ้มืดอะไรพอใช้เด้อพี่น้องบ่เห็นหอนหน้า ไปยัง หาแต่น้ำโอ้ยมิวกี้นี่กินหลายได้อ้ำอารมณ์ของกาบ่รับบ่นอนมิวกี้นี่ แนมหาแต่น้ำกิน เสื้อพอดเปียกเบิดลิ้นแต่น้ำ กินยาเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิแยกย้ายกันเมื่อเนาะล้างถ้วยล้างจานแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ กินกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่เพิ่นก็ออกหน้าละค่ำแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย